ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงเงื่อนไขสัญลักษณ์ของสนามกพนะคะ ถ้าทุกคนได้เทคนิคนี้ไปเนี่ยมองแล้วตอบได้เลยค่ะ เขาบอกว่า A มีค่าน้อยกว่า C เนี่ยเป็นจริง เป็นเท็จหรือไม่แน่ชัด ข้อนี้ถามถึง A กับ C เนาะ A อยู่นี่นะคะ แล้วก็ C อยู่นี่เดี๋ยวครูนุ๊กขอเอาก้อนนี้มาเขียนไว้ข้างล่างก่อนละกัน ซึ่งทุกคนจะเห็นว่า A บวก B เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า C ถูกปะคือเนี่ยบวกกัน 2 ตัวนะ มันยังมีค่าน้อยกว่า C ตัวเดียวเลยอะดังนั้นถ้าสมมติว่าถ้าก้อนนี้นะเหลือ A แค่ตัวเดียว A เนี่ยมันจะยังมีค่าน้อยกว่า C อยู่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าไง นี่มี 2 ตัวนะ A กับ B บวกกัน 2 ตัวเลยนะ ยังมีค่าน้อยกว่า C เลยอะแล้วนี่มี A ตัวเดียว ยังไงมันก็ต้องมีค่าน้อยกว่า C อยู่แล้ว ถูกไหมคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าก้อนนี้กับก้อนนี้เหมือนกันเลยเนาะ ข้อนี้ต้องตอบจริง หรือเราสามารถเขียนเป็นตัวย่อได้คือตัว T นั่นเองค่ะ แล้วก็สำหรับใครที่จะสอบกพนะคะ แต่พื้นฐานคณิตไม่ค่อยดี สามารถมาเจอกันได้ในคอร์สกพค่ะ ที่จะปูตั้งแต่พื้นฐานนะคะ จนถึงแนวข้อสอบจริง แล้วก็มีการอัปเดตข้อสอบให้ตลอดด้วย อยากได้คอร์สนี้สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่เห็นตะกร้านะคะ พิมพ์คำว่าสนใจหรือ inbox มาก็ได้